จะสิบแปดแล้ว
ได้ยังอ่ะ
ก็รออีกสักไม่กี่เดือน
รอไปก่อนเดี๋ยวติดคุก
ต้อง ต้องรอเหรอ
รอไปก่อน
แต่แต่งได้แต่งได้
โถเบล
ทำไม
ที่สิบห้าละมึงยังไม่กลัวเลย
บ้านั่นเขาสมยอม สมยอมไม่ผิด
สมเมื่อคืนนะนะ
สมยอมก็ผิด
อย่าอย่าพูดดังไปเมียดูไลฟ์สดอยู่
พวกมึงเนี่ย เทวัน
พะยะค่ะ
อ้าว แล้วบอกว่าไปนำเครื่องบรรณาการมาเนี่ยไหนว่าเครื่องบรรณาการแล้วมันคืออะไร
เครื่องราชบรรณาการในครั้งนี้ เป็นสัตว์สองเท้าพะยะค่ะ
เฮ้ย สัตว์สองเท้า
สัตว์สองเท้า
เอ๊ะไอสัตว์สองเท้านี่มันคืออะไรวะ
สองเท้ากับสองขาเนี่ยมันเหมือนกันนะ
เออแล้วมันคืออะไรมึงรู้หรือเปล่า
คืออะไร
รู้ ม้า
ม้าเลยมีสองขาม้ามีสี่ขา
ม้ามีสองขา
ม้าเลยสองขา
ม้าครึ่งเม็ด
เฮ้ย หยาบคาย
ไม่จะไม่อ่ะ
มันไม่ได้มันเล่นลิเกเด็กสอนรามเขาก็บอกอยู่
เป็นมุก
มันรู้แล้วว่ามุกกับเด็กตำรวจเพ่งเล็งทำไงนี่ถามจริงๆอยากให้ม้าหมดจากประเทศไทยไหม
หมดไปเลย
อยากให้หมดเลยอ่ะ
เออ
งั้นช่วยซื้อหน่อยกูเหลือสี่เม็ด
โอ้โห
จะได้หมดหมดไป
โอ้โหอยู่กับมึงเองเลย
หยอกหยอก
ขอเดชะพะยะค่ะเครื่องราชบรรณาการในครั้งนี้เนี่ย ไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่สิ่งของ
อืม
แต่ว่าเป็นพระราชธิดาจากแผ่นดินเขมรัตนครให้นามว่าสุนันทินีพะยะค่ะ
ผู้หญิง
ผู้หญิงพระเจ้าค่ะ
สิบเจ็ดสิบแปด
มันเอาผู้หญิงมา
อืม
มันไม่รู้หรือไงว่ากูเนี่ยไม่ชอบผู้หญิง
ไม่ชอบ
กูเกลียด
ไม่เฉียดเลยอ่ะ
เออ
เรื่องจริงอะเนี่ย
มีผู้หญิงแล้วทำให้ปวดหัว
โอ้ย
กูเกลียดมันไม่รู้หรือไงวะ
สาบานต่อหน้าเมน
โอ้ยมีผู้หญิงทำให้ปวดหัว
เออ
ถึงว่าสิ
ทำไมอ่ะ
พกยาพาราตลอด
ไปเจ้าก็ไปอากาศ
อืม
เทวัน อยู่ด้วยกันมาแทนที่รู้นิสัย
อืม
แต่กลับพาผู้หญิงมาขึ้นเฝ้า
เออ
เอ้าไม่เป็นไร เครื่องรับบรรณาการ ไหน นำมารู้จักหน่อยสิวะ
เจ้าไม่ชอบเหรอวะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบไม่ชอบ
เดี๋ยวกูขอเลย
เออ
ได้เลยพะยะค่ะจักรพรรดิไตรภพสักครู่นะพะยะค่ะ
เป็นเครื่องราชบรรณาการพระเจ้าค่ะรับไว้ก่อน
สุนันทินี
จ้า
องค์จักรพรรดิไตรภพเนี่ยมีคำสั่งให้เข้าเฝ้าได้แล้ว อย่าลืมที่พี่บอกนะเงยหน้าปุ๊บแล้วรีบก้มหน้าเลยรู้ไหม
จ้า
ถ้าสุนันทินีไม่ยอมก้มหน้า ถ้าพี่เห็นนะ พี่จะหยิก
โอ๊ย
สุนันทินี
โอ๊ย
หยิก
โอ๊ย
เฮ้ย
หยิกจริง
เอ้ย
ให้เขียวเลย
เดี๋ยววัน
รู้แล้ว
นะ
ขอให้พามาขึ้นเฝ้าโมล้วงสตังปีกกันอยู่ได้
เขาเตรียมกัน
อย่าลืมนะ
รู้แล้วจ้า
เดี๋ยวพี่ขอ
จ้า
มาได้อย่างวะ
มาแล้วพี่ค่ะ
หม่อมฉันสุนันทินี ขอถวายบังคมพระองค์ท่านด้วยนะเพคะ
อืม เจริญสุขเงยหน้าขึ้น
เจ้าก็ไม่ชอบ อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
เป็นไรอ่ะ
ระวังพะยะค่ะ
มันลื่น
ไม่
ลื่น เออหมอนมันลื่นนะเนี่ย
แห้งก็แห้ง
ระวังพวกวรกายหน่อย
เออ
ก้มหน้า ก้มหน้าก้มหน้า
ก้มแล้ว
ก้มอีกก้มอีก
ก้มแล้วเนี่ย
นอนคว่ำไปเลย
เฮ้ย
ลิเกเลยมานอนคว่ำหน้าเวที
เร็ว
จะบ้าแน่ยัง
แน่จะไปเชื่อ
มันได้ที่ไหนแล้วนางเอกนอนคว่ำไม่ได้
ไม่ได้
เออ
นอนหงายแซ่
หงายน่าน่าเกลียดกว่าคว่ำอีก
เฮ้ย
เอาละ
ไอ้เทเวศ
อะไรอ่ะ
มึงไป เปิดแอร์ทีสิวะ
เอาเปิดทำไม
มึงไปเปิดหลังคาโดมที
โอ้ โหไม่มีเวลาว่างขนาดนั้น
ร้อนตับจะแตกอยู่แล้วเนี่ย
ตับจะแตก กินเหล้าเยอะๆสิ
ทำไมต้องกินเหล้าอ่ะ
ตับจะได้แข็ง
หลายรอบแล้วนะมึงเนี่ย
ขอเดชะพระยาค่ะองค์จักรพรรดิ
ถอน
เป็นยังไงบ้างพระยาค่ะเครื่องราชบรรณาการกระหม่อมฉันก็หวังว่า องค์จักรพรรดิไตรภพคงจะพอพระทัยบ้างนะพระยาค่ะ
ก็งั้นงั้นแหละก็มึงเอามาแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรกูจะรับเอาไว้ก็ได้
ขอเดชะ เมื่อยามที่กระหม่อมฉันจะไปทำศึกองค์จักรพรรดิไตรภพได้ตรัสเอาไว้ ถ้าหากว่าศึกครั้งนี้กระหม่อมฉันขุนทัพเทวัน และท่านพี่เทวินได้รับชัยชนะกลับมา
อืม
กลับมาสู่วังหลวงขอสิ่งใด องค์จักรพรรดิไตรภพก็จะประทานให้
อืม
ถ้าเช่นนั้น กระหม่อมฉันเทวัน ก็จะทูลขอ
เอ้ยเทวันเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เอ็งสองคนนะไม่ได้กินข้าวเลือดอะไรเลยได้ไงวะ
ไม่ได้กินหรอ
ไปทำศึกสงครามมา
อ่ะ
เลือดยังเกาะเกอะกังเต็มเนื้อตัวไปหมด โหนั่งนานรู้สึกเวียนหัวแล้ว
อืม
เอาอย่างนี้นะเทวันอย่าเพิ่งใจร้อน ให้เวลาหนึ่งราตรีไปนอนคิดว่าอยากได้สิ่งไหนเว้นไว้แต่ดาวกับเดือนแล้วมาขอจะยกให้วันนี้เนี่ยไม่ไหวแล้ววะพรุ่งนี้สามโมงเช้ามาเจอที่นี่
เออ
อยากได้อะไรให้ขอแล้วข้าจะยกให้ตอนนี้ไป ไปพักก่อนไหม
โอ้
ไปไปไป
พรุ่งนี้พรุ่งนี้เลยเหรอพระยาค่ะองค์จักรพรรดิ
ก็พรุ่งนี้สามโมงมาเจอกัน
แต่ว่ากระหม่อมฉัน นึกได้แล้วนะพระยาค่ะว่าจะขอ
นึกได้แล้วก็เก็บเอาไว้ ดูสิเนี่ยเลือดยังเต็มตัวไปหมดจะมาขอนั่งนานไม่ไหวแล้วมันคลื่นไส้จะต้องไปพักแล้วไปสามโมงเช้ามาเจอที่นี่
เอา
ไปมาได้พรุ่งนี้นะมาได้
เออ
จะมาได้ไงเรา
ทำไมอ่ะ
ทำไมจะมาไม่ได้หรอกงานไม่มี
ก็เล่นที่นี่คืนเดียว
ก็ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวเขาก็หาต่อ
เอ่อ
จะไปหาเจ้าภาพที่ไหนเนี่ย
ไปสิเทวัน
ก็ได้พะยะค่ะ
เออ
พรุ่งนี้สามโมงเช้าเหรอพะยะค่ะ
ถูกต้อง
ได้เลยพะยะค่ะพระองค์ก็อย่าไปนอนที่อื่นแล้วกันนะพะยะค่ะ นอนใกล้ๆเนี่ยบ้านใกล้ๆแถวๆนี้
มันก็ต้องนอนในวังของเราเนี่ยมันถูกต้องอยู่แล้ว
พูดอย่างนั้นจ้ะ
ชอบไปประพาสทะเลประพาสป่าอยู่เนี่ย ผมฉันไปก่อนนะพะยะค่ะ
เชิญ
อย่าอำเจ้าเดี๋ยวร้องไห้ เขาไม่ไปไหนแล้วเขาอยู่แต่บ้านอย่างเดียวทุกวันเนี้ย
บ้าน
สามโมงเช้าใช่ไหมพะยะค่ะ
ใช่ถูกต้อง
เอ่อให้โทรปลุกไหมพะยะค่ะ
ไม่ต้อง เดี๋ยวเราให้พระเอกกระดองทองปลุก ไป
พระเอกต้นตีนชื่อกระดองทอง กูอยากจะเห็นหน้าจัง
ไหนบอกว่ามีเวลาจะขอไงทำไมขอไม่ได้ล่ะฮะ
สุนันทินี
แค่นี้เอง
พี่ไม่มีจังหวะแล้วอะ
ฮึ
เจ้าเขาไล่พี่ให้ไปพักก่อนแต่ว่าพรุ่งนี้เช้าพี่จะมาขอแต่เช้าเลยสุนันทินีก็รอพี่ด้วยแล้วกันนะ
มาขอจริงๆนะ
ถ้าขอได้นะเดี๋ยวพรุ่งนี้พาไปเที่ยวเลย
จริงๆนะ
ได้
จ้ะ
อยากพาไปไหนเดี๋ยวพาไปเลย
จริงนะ
รอพี่แล้วกันนะ
ได้
จะเปิดเทอมแล้วนี่
ไม่พูด
เพิ่งได้เที่ยวเนาะ
ไปเลย
รอพี่ด้วยนะ
รู้แล้ว
เอา
ไป
สองคนเลย
ครับ สองคนเลยเหรอครับ
เขาเรียกอย่างนี้เลยนะนั่น
อ๋อสองคนครับแม่ ขอบคุณคุณแม่ใจดี
เห็นเชือกปอแล้วเรา
ครับขอบคุณครับ ครับแม่
ขอบคุณครับ ครับ
อ่าครับ แม่จะให้ขนาดนี้ก็เป๊ปซี่สักขวดนะแม่ มันจะติดคอแม่
หก หก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับสำหรับทางด้านรางวัลนะครับ
ขอให้แม่ ขอให้มีความสุขมากๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
ครับ ครับ
และก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทางด้าน ครอบครัวของพลเอกสนรามครับดวงแก้วสนรามน้ำเพชร
อะไร
ได้ร่วมเป็นเจ้าภาพนะครับ
ไปไปไป
ปีพาทนะครับบรรเลงวันพระราชทานเพลิงศพของหลวงพ่อนะครับเป็นจำนวนเงิน หกพันห้าร้อย บาทด้วยกัน ก็จะขอกราบขอบคุณชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
สุนันทินี นามเจ้าใช่ไหม
เพคะ
อืม มาอยู่แผ่นดินของข้า ก็ทำตัวตามสบาย คิดซะว่าแผ่นดินนี้เนี่ยเป็นแผ่นดินของเจ้า ที่พักของเจ้า คือตำหนักน้ำ เอาไว้มีโอกาส แล้วข้า จะไปเจรจากับเจ้า สุนันทินี
เหมือนนางจะรู้ ลุกขึ้นยืนแล้วก็เดินจากไป องค์จักรพรรดิไตรภพผู้นี้ เกิดมีความรักหญิงที่มีนามว่าสุนันทินี
องค์จักรพรรดิเฝ้า ลำพึง เพียงครั้งหนึ่งได้เจอหน้า เธอสวยดีมีที่เด็ด นางเอกมีเกรดใช่ ไก่กา มองหน้านางเอกตาสละอี ถูกใจพี่นี่นักหนา จะดูหน้าเนตรเกตกายก่อนมันนางอักษรบนชั้นฟ้า หัวใจดวงนี้มีคำหนึ่งนี่ก็ตีหนึ่งครึ่งคืนกว่า
โอ้โหยังไม่หลับไม่นอนครับเนี่ย
ไม่มัวยืนงงแล้วคนงามจะรีบตาม ไปศาลา
ตรงไปที่ศาลาท่าน้ำย้อนกลับมาทางด้านสุนันทินี ชมบทบาทจากนางเอกในตาสลีกันต่อครับพี่น้อง
มาลงหวนชวนวนดวงจันทร์ใกล้ จร ไปจากฟ้า ดวงจันทร์จรยังอ่อนจันทร์ทำไมเทวัน ไม่เว้นมา
มาแล้วครับตอนนี้
แม่หน้ามนจะบ่นถึงใครพี่ขอฝากใจ
จะมาหรือ
เมื่อเดือนจา
หลวงจะมาไหม
น้องอย่าขัด ปัดป้องพี่ขอให้น้องจงเมตตา อะไรดี
พระองค์ท่าน
ข้าเอง
อดทูลกระหม่อมองค์จอมเจ้า อย่าเอาเข่าหักดำพราง
เข้ามาหาเจ้าแล้วไง
พระองค์ท่าน น้องไม่ยอมความอดอย่ามาชิมรสให้หมดราคา
ราชินีข้ามาหาเจ้า
อย่าทำแบบนี้เลยไหมคะ ผมจะขอร้อง
พี่ขอหอมหน่อยไม่ปล่อยไป
ช่วยด้วย ผมจะบอกให้ปล่อย
เอาแล้วครับ
ขอ เข้าใกล้
เฮ้ย
ด้วยใจกล้า
ปล่อยผมจะด้วยไหมคะ
ข้า
ช่วยด้วย
ราชินี ข้ามาหาเจ้าแล้วไง
องค์ไตรภพอย่าทรงประมาท
ข้า
ขอ ตบสักฉากพระราชา
ราชินียอมไหม
ผมจะบอกให้ปล่อย
ข้าเดี๋ยวราชินีเดี๋ยว บังอาจ
ยิงลื่นจากสู้ชายได้ครับ ไปแล้วครับไอ้หนูหมาไม่ดีจะล่วงบันไดไปเลยนะ